ยูโรอ่ะยูโรก่อนก็ได้
กูลืมคำถามมึงแล้วอะ
ไอ้สัตว์
อืม
เหตุการณ์ เหตุการณ์หรือช่วงเวลาใดในชีวิตอะที่มีผลต่อตัวตนของมึงในวันนี้
เชี่ยเหตุการณ์ไหนเลยเหรอ ติดศูนย์
ไอ้เหี้ยคำถาม
ติดศูนย์
อะสุดอะ
ที่
ทำไมอะ
กูลาบ่อยอะ
อ่า
นั่นแหละพอมาอยู่นี่ใช่ไหมกูก็ไม่อยากติด F ไง
อืม
กูก็เลยแบบขยันหมั่นเพียรส่งงานครบ
อืม
แต่ไม่เข้าไปเรียนเหมือนเดิม
อือฮึ
อืมจะส่งงานไง
ใช่
แต่กูนะมันมีวันหนึ่งกูพูดอะกูแบบพูดด่าใครสักคนนี่แหละแบบด่าแบบแรงมากอะด่าแล้วก็ตบโอ้ยเฮียทิฟฟี่
ฟังก่อน
อ๋อ <laughs> มึงเคยเล่าให้กูฟังอยู่ไอ้ยิดแม่
ทำอะไรนะ เออ เออเฮียแบบกูแบบมันแค่จะถอดกางเกงกูอะกูด่ามันแบบด่าชิบหายชิบหายแล้วกูตบมันแบบอื้อหือ
มึงตบมัน
มึงบอก
ตบแบบแรงเฮี้ยแบบสัสๆแบบแรงแบบเต็มเต็มมืออะ
ด้วยเหรอ
มึงบอกว่า
ตบหน้ามันอะแบบเต็มเต็มมือแบบ
มึงอะบอกว่ามันมึงตบมันจนมันร้องไห้เลยปะวะ
ใช่ใช่
เออ
คือแบบ
ไอ้เหี้ย
มันพยายามจะถอดกางเกงมันบอกว่าขอกูมันจะดูกระจูกูเว้ย
โคตรเหี้ย
แล้วแบบกูไม่ชอบแบบกูกลัวมันไงแล้วกูก็ตบแบบจนลืมตัวตบแบบตบแรงที่เหี้ยแบบแต่แรงสัสๆอ่ะแบบตบแบบเป็น10 20ทีอ่ะแล้วกูก็ด่าแบบมึงปล่อยมึงปล่อยมึงปล่อยแล้วก็สักพักมันร้องอ่ะแล้วกูแบบโอ้โห หลังจากนั้นกูก็แบบไอ้เหี้ย กูหลังจากนั้นตลอดมากูก็รู้สึกแย่เว้ยแล้วก็แบบ แล้วกูก็บอกตัวเองว่าเหี้ยต่อไปกูจะทำอะไรกูต้องคิดให้มันมากกว่านี้นะเว้ยจะทำเหี้ยอะไรอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
อ่าเข้าใจได้
อืม
เชี่ย understand ว่ะเพื่อน
นะ
The first time for everything right
เฮ้ย ก็ fucking hell
อ้าว
มึงไม่ได้ด่ามึง
อ๋อโอเค
เอ่ม คุณมีประสบการณ์เรียนรู้ที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงทิศทางของชีวิตหรือไม่
ใครกวนวะ
ทำไมกูได้เสียงจิ้งหรีดเลยอ่ะไอ้สัตว์
<laughs> กูก็คิดอยู่ไอ้เหี้ยกูเรียบเรียงคำพูดอยู่อะ
คุณยูโรก็พูดได้นะครับ
มีปากมีปาก
กูยังไม่เก็ตคำถามมึงเลยเพื่อน
โอ้ยเหี้ยนี่
มันดึกแล้วกูไม่
ไม่รู้
กูแบบกูเวลามันดึกดึกกูสมองกูมัน
เบลอ
ไม่ค่อยทำงานเต็มที่ว่ะ
กูว่ามันก็เป็นแบบนี้ตลอดนะ
อืม แกงคืน
อืม
ดึกๆอย่างเงี้ย
ถ้าคุณสามารถ
มาเป็นเพลงเลย
ถ้ามึงสามารถเปลี่ยนทักษะความสามารถในตอนนี้ จะเปลี่ยนมันเป็นอะไรและทำไม
อ่านโตก่อนเลย
กูจะเปลี่ยนทักษะความจำไอ้เหี้ยกูขี้ลืม
เยอะ แล้วมีครั้งมีอะไรมีครั้งไหนตอนไหนที่มึง รู้สึกว่ามึงทำสิ่งที่เกินความสามารถตัวเองหรือแบบเกินการคาดหวังของตัวเองบ้างทำอะไรแล้วแบบเกินการคาดหวังของตัวเอง
อืมเยอะแยะอยู่นะเหี้ยคิดก่อน
มึงเข้าใจคำถามไหม
ใช่เพื่อนกูกำลังคิดอยู่ มันต้องถามกูตลอดเลยนะไอ้เหี้ย
เนี่ย เหี้ยเหมือนกู
เกินความคาดหวังเหรอ
สัมภาษณ์ อืม
เชี่ย เออมันก็ทำหลายอย่างว่ะ
ก
แต่ถ้าแม่งใหู้นึก
กูว่ากู อาจจะเป็นของกูอาจจะเป็นกูเพิ่มน้ำหนักได้เร็วก็ได้จากที่กูน้ำหนัก
อืม อืม
อะไรวะ60ขึ้นมา70เนี่ยเออกูช็อกอยู่แล้ว
เล่นเกมเมอร์
อะไรนะ
กลัว
เออเกมเมอร์เกมเมอร์
อ๋ออ๋ออ๋อเกมเมอร์คือยูโรโทษที
อ่าใช่เลย
เออคือหลายฉายากูมีเยอะเนาะของกูอะไม่นอนเลย2 วันติด เนี่ยกูว่าเกินความสามารถแล้ว
ตายห่าแล้วเหี้ย
กูตายไอ้เหี้ยเอาตอนไหนวะ
แล้ว แล้วไปเรียนด้วย
ทำได้ไงวะ
อย่าบอกว่าหน้าสุดไม่นานเนี่ยเหรอ
<laughs>
Oh my god bro
ก็ช่
กูเคย
วง final ไงมัน final ใช่ป่ะแล้วเหมือนกูเป็นคนไม่อยากกลับมาทำงานเลยกูอยากหาอะไรทำก่อนแล้วค่อยทำงานแต่วันหนึ่งกูก็นั่งอยู่นั่งเล่นอะไรของกูไปเรื่อยๆปัญญาอ่อนแล้วก็ถึงตี 3ตี 4กูก็มาทำงานพอมาทำงานกว่าจะเสร็จก็6 โมง6 โมงเช้า7 โมงกูก็เตรียมตัวแล้วกูไปเรียนเลยกลับมาปุ๊บกูก็ต้องกลับมาปุ๊บกูก็ไม่ทำอะไรเยอะแยะกูก็ทำงานอีกกันว่ากูก็อยู่วันนั้นอย่างนั้นอะยาวเลย2
ไอ้เหี้ย
วันไม่ได้นอนเลยเหี้ย
เราจะตายนะไอ้สัส
จนจบ final อะ
อืมตาย
เออแต่
เหี้ย
เร็วนะเว้ย
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงเคยกูเคยด่ามึงอ่ะว่ามึงนอนน้อยอะมึงตายเร็วอ่ะมึงเถียงกูว่านอนนอนเยอะอ่ะตายเร็วมึงบอกกูแบบนี้ ไอ้เหี้ยนี่
ไม่แต่ สถานการณ์ตอนนั้นคือ มันงานเยอะไงไอ้เหี้ย กูจัดสรรเวลาไม่เป็นเองแหละ
แต่ คำถามต่อไปนี้แน่นนะ มึงว่าความสุขมีความหมายยังไงครับสำหรับมึง
โอ้โห ไอ้เหี้ยความสุขมีความหมายยังไงอะ
ว่าไงวะ คำถามแน่น
ไอ้เหี้ยแม่ง
ร้องไห้เลย แต่ถ้าของกู
ไม่รู้ว่าความสุขมันไม่มีความหมายมันคือมันมา คือมันมาแบบมาบางทีมันมาด้วยไม่ตั้งตัวมาที่แบบรู้ว่าจะมาอะไรเงี้ยสุขมันแบบมันมา
กู
มาหายๆอะ
ของกูนะถ้าเป็นของกูอ่ะความสุขของกูนะก็คือแบบ การที่เห็นได้กลับมาเห็น หมา เห็นคนอื่นมีความสุขเห็นคนอื่นหัวเราะทำให้ตัวเองหัวเราะอะไรแบบเนี้ยนั่นคือความสุขเข้าใจไหม
แต่นั่นไม่ใช่ความสุขของเรานะนั่นคือความสุขของคนอื่นนะ
นั่นดิ แล้วความสุขของกูคืออะไรวะ
ความสุขของกูอะได้คุยกับเพื่อน มั้ง
อืม
กูก็รู้สึกว่า
เออก็จริง
นี่ก็ความสุขนะ
ได้คุยกับพวกมึงได้เล่นเกมกับพวกมึงเนี่ยนั่งคุยเฉยๆบางทีไม่ต้องเล่นเกมก็ได้กูก็รู้สึกว่า
เออ ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่ใช่
เชี่ยกูก็สนุกละ
นะก็เหมือนแบบมีช่วงหนึ่งที่อันโตมาบ้านกูอ่ะ ก็นั้นก็คือช่วงนั้นก็มีความสุขนะ
ว้าว
ตอนนั้นช่วงนั้นกำลังแย่ก็มาก็มีความสุขนะช่วงที่ได้โทรกับ
เห็นปะเออ
ช่วงที่โทรกับมึงยูโรกับช่วงเดือนละครั้งเดือนละครั้งอะไรเนี่ยช่วงที่มาเล่นเกมอะ
โหเดือนละครั้ง5 ชั่วโมงอะไอ้เหี้ยเดือนหนึ่งอะ
เออ ก็เหมือนแบบก็เนี่ยมาเล่นเกมแบบเนี้ยก็มีความสุขนะ
จริง
เนี่ยความสุข ของตัวเองอะแต่หลายคนเขาอาจจะไม่เข้าใจนะแต่นี่คือความสุขของพวกเราอะ
จริงเพื่อนแล้วมัน
อาจจะเพื่อนกลุ่มอะไร
แต่มันต้องเป็นเพื่อนกลุ่มนี้เฉพาะด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าได้ทุกคน
อืม
ถ้าเป็นเพื่อนมหาลัยกูตอนนี้กูให้พูดตรงๆว่ากูก็ยังไม่ได้รู้สึก
ใช่ใช่
อินหรืออะไรอะไรขนาดนั้นกูยังรู้สึก ยังไม่ได้ สนิทมากถึงที่จะแบบ รู้สึกว่ามันสบายใจได้ว่ะ
ใช่เราต้องเลือกคนคบไง
ความมีความเชื่อปรัชญาในชีวิตที่ติดตามไหม
โอ้โห
อุ้ย คำถามนี้กำกวมจังวะ มีความเชื่อปรัชญาในชีวิตที่ อะไรนะ
อืม ที่ติดตามไหมที่แบบที่เชื่อ
เวซ่าชิ
กูรู้กลุ่มกูเชื่อปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เฮ้ย
อืม
เออว่ะ
ได้อยู่
กูเชื่อเงินของกูเป็นเงินเฟ้อเงินฝืด
กุชชี่
อืม
เฮ้ยขอคำถามใหม่ได้ไหมโทษทีเมื่อกี้ฟังอันนี้
เราเริ่มไป เออเออเชื่อมีความเชื่อ หรือปรัชญาในไอ้เหี้ยอะไรวะมีความเชื่อในปรัชญาในชีวิตที่ติดตามไหม
อีควยเอ้ย
มึงอย่าปล่อยออกไปนะ
ก็เหมือนแบบ ถ้า
<laughs> ได้เพื่อน
โอ้โห ถ้าสำหรับกูนะ สำหรับกูก็คือการคิดบวกพยายามคิดลบให้มากน้อยที่สุดเข้าใจเข้าใจสถานการณ์ต่างๆให้ได้มากที่สุดเหมือนสิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจกูก็พยายามเข้าใจให้ได้หรือถ้ามันแบบถ้ามันยากเกินความเข้าใจกูก็ไปปล่อยไป
ต่อความเข้าใจคนเราแม่งไม่เท่ากันจริงเว้ย
ใช่ถึงเหมือนแบบเมื่อก่อนอ่ะความคิดมึงอ่ะบางคนอ่ะแบบเหมือนแบบมึงพูดที่อะไรบางคนไม่เข้าใจแต่กูก็อ่ะคือก็พยายามเข้าใจให้มากที่สุดกูก็เลยทำให้กูเข้าใจได้
ของกูแค่แบบแค่ไม่อยากพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันอึดอัดเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
แค่นั้นแหละ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดมึงทำไง
นะ
จะกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็ได้
ก็
กูจะฟัง
โอ้โห
กูเงียบ
บางทีแบบมัน
กูอยู่เฉย
อยู่เฉยๆเหรอ
เออกูมีหลายข้อนะ
เชี่ย กูเคยอยู่เฉยๆแล้วกูแม่งอึดอัดกว่าเดิมนะเว้ยกูรู้สึกแบบ
กูอ่ะกูพยายามเลี่ยงแบบพยายามหลีกเลี่ยงเลย โดยยังไงก็ได้ให้มันนิ่งที่สุดไม่ให้เกิดอะไรไม่ ให้เกิดเรื่องอะยังไงก็ได้
เชี่ย
แบบให้มันมีซีนอ่ะ
มี พวกมึงสามคนแบบตอบเหมือนเดียวกันเลยแต่ทำไมกูรู้สึกแบบเวลากูอยู่ในสถานการณ์อึดอัดกูแบบกูไม่ชอบอยู่นิ่งๆวะกูอยากทำสักอย่างไม่รู้ว่ะ
อืม
ก็ถ้ามึงต้องมองว่าสถานการณ์นั้นน่ะมึงอะควรช่วยได้ไหม
เออจริง
ถ้ามึงช่วยไม่ได้อะ มึงก็ได้แค่ฟังเก็ตไหมถ้าสมมุติมึงช่วยได้อะมึงก็ต้องนึกได้ว่าเออมึงต้องพูดยังไง อะไรเงี้ย เนี่ยแหละกู ของกูจะมี2วิธีถ้าแบบว่าเรื่องอึดอัดนั้นน่ะ มันไม่โดนกูอะกูก็จะ อ๋อเรื่องของพวกมึงเรื่องของมึงอะไรเงี้ยแล้วกูก็เล่นโทรศัพท์ถ้าสมมุติมันอึดอัดแล้วมันมาโดนกูไม่ก็แบบ
อืม
มันทำร้ายร่างกายคนอื่นที่มันแบบ มันแย่อะไรเงี้ยเออกูก็อาจจะ นิดหนึ่งอะ มันก็ต้องดูว่าเรื่องอึดอัดนั้นมันคือเรื่องอะไรด้วยอะถูกไหม
อืม
เออ
ถ้า
Yes
สามารถแลกเปลี่ยนชีวิตกับเพื่อน คนใดคนหนึ่งอ่ะ เป็นเวลาหนึ่งวันคนนั้นจะเป็นใครและจะทำอะไร
โอ้
ไอ้เหี้ยโชกุน
มึงเลย มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 ๆครับผม
อ่ะตัวเลือกใครนะ
ยังไงครับ
ไอ้เหี้ยโชกุน
โชกุนนั่นเหรอ
โชกุนไหนวะอ๋อไอโช
โชกุน อ่าทำไมอ่ะ
ไอโช ทำไมวะขอเหตุผลได้ไหม
มันรวยมันรวยเฉยๆแค่นั้นแหละ
แล้วอยากทำอะไร
อยากซื้อของที่กูอยากได้แค่นั้นแหละ
อืม
<chuckles>
ยูโร
ของกูอะถ้าจริงๆจังๆก็ไม่ใช่มึงหรอกแต่ว่า
อืม
กูอยาก
ทำไม
<chuckles> ใช่
กูเห็นแม่งชอบเวลาไปไหนมาไหนกลับมามีเรื่องให้เล่าให้กูฟังตลอดเลยเรื่องไปเอากับคนนู้นไปเอากับคนนี้กูไปพูดออกอากาศไม่ได้วะไอ้เหี้ย
เออก็จริงนะ อืม
นั่นแหละ
อืม แต่ ตอนนี้กูไม่รู้นะแต่ตอนเมื่อก่อนนะกูอยากเป็นใครนะกูอยากเป็นก๊อฟเมื่อก่อนนะตอนเมื่อก่อนนะ
ทำไมวะ ตอนสมัยไหนมสามปะ
เมื่อตอนสมัย เออสมัยก่อนอะสมัยเรียนอะ
ด ดสเหรอ
เออสมัยดสอะคืออยากเป็นก๊อฟไม่รู้ทำไมเหมือนแบบตอนนั้นรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเป็นไอ้เหี้ยก๊อฟอะใครๆก็เออใครๆก็อันเนี้ย
เท่ เออ
ใครๆก็รักใครๆก็ชอบ
คิดเหมือนกูเลย คิดเหมือนกูเลยเออจริงคิดเหมือนกูเลย
เออ ใช่ไหมอะ
ตอนนั้นกูเห็นแบบเหมือนนี่ก็พูดตรงๆนะเหมือนแบบเป็นหัวหน้าเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งไงเหี้ยกูคิดอย่างนั้นอะกูแบบ
ใช่ คือไม่ต้องทำเหี้ยอะไรอะอืมก็เป็นหัวหน้าใช่ไหม
มึงเชื่อไหมไอ้ก๊อฟเคยคุยเรื่องนี้กับกูอะก๊อฟบอกกูไม่ทำเหี้ยอะไรไม่กูที่นี่ก็เป็นเบกูแล้วก๊อฟก็งงเหมือนกันก๊อฟก็ไม่ชอบนะเว้ยที่
อืม นั่นแหละ
แต่ใครว่ามีคนตามตูดก๊อฟตลอดอย่างนั้นอะ กูงงเหมือนกันว่าก๊อฟมันมีดีอะไรตรงไหนวะตอนนั้นพอกูโตขึ้นนะมองเห็นอะไรหลายๆอย่างอะมองกลับไปเฮ้ยกูตามไอ้เหี้ยก๊อฟทำเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
ใช่ กูรู้ว่าเพราะทำไมนะ
มันคือจุดเริ่มต้น beginning
อืมมันก็มาตั้งแต่คงงั้นแหละมั้งกูคิดว่านะ อ่ะถ้าสามารถให้ข้อคิดเห็นหนึ่งประโยคที่จะอธิบายชีวิตของตัวเองอ่ะเป็นยังไง Oh my god this one's good
ว้าวเออ
โอ้ โห
พูดโคตรดีเลยเหี้ย
คำถามโคตรไอ้นี่แหละ
That's good นะ
ซึ้งเกินว่ะขออีกรอบได้ไหมกูลืมอะไรนะ
สัตว์ กูว่าสิ่งก็คือ ถ้าให้ข้อคิดเห็นหนึ่งประโยคที่อธิบายชีวิตของมึงอ่ะคืออะไรประโยคนึงอ่ะที่
ประโยคนึง
ความ คิดประโยคนึงอ่ะที่จะอธิบายชีวิตของมึงอะ
ดอกเบญจมาศมันถูกมันราคาถูกแล้วมันดอกไม้สวยด้วย
อืม
เชี่ย
แล้วแล้วทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกว่ามันคือแบบมันดูแพงแต่ข้างในมันถูกอะไรเงี้ย
อื
ของมึงไงวะเนี่ย
ม มึงก่อนได้ไหม
มึงก่อนดิ
ไอ้สัตว์
กูทวนคำถามเลยเนี่ย
เออ กูเป็นคำสั้นๆเหมือนนั้นไม่ได้แต่กูเป็นมันแบบอะไรวะถามว่าอะไรนะไอ้เหี้ย
มันยังลืมเลยคนถาม มึงอ่านให้กูฟังด้วยเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเออมีแบบว่าข้อคิดเห็นที่อธิบายชีวิตของกูอะอะไรที่อธิบายชีวิตของกูอะ เหมือนข้อคิดเห็นนะข้อคิดเห็นที่อธิบายชีวิตกูพูดออกมาเลยก็ได้นะเออพยายามบางทีก็พยายามจะช่วยคนอื่นมากเกินไป
เชี่ย
บางครั้งพยายามจะแบบเออ ยังไงอะพยายามทำยังไงก็ได้ให้แบบคนอื่นพอใจก่อนแค่นั้นแหละมันคือข้อเสียแหละก
มึงจะกระซิบทำไม
ู นั่นแหละฮะข้อเสีย
มึงจะกระซิบทำไม
กูพิมพ์ กูไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
นั่นแหละ มันคือการพยายามก็มันคือข้อเสียกูไม่รู้กูอยากพยายามแก้กูไม่รู้ทำไงนั่นแหละ คือนั่นแหละเออเกมเมอร์
รู้สึกว่ากูใจดีเกินไป
นั่นแหละเออกูจะพูดนั่นแหละนะ
มึงว่าไหม
กูก็พูดกับมึงอืมไม่รู้ว่ะไม่ว่ะไม่ไม่
ไม่กูรู้สึกกูใจดีเกินไปจริงๆเรื่องเลย
ไม่ ไอดีเรื่องอะไรวะ อย่างเช่น
คือ เหมือนเวลาคนหรือเพื่อนเนี่ยอยากได้อะไรใช่กูก็แบบทำให้ได้
อืม อืม
แต่โดยทั้งที่เราไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ที่เราทำได้หรือเปล่า
อืม ไม่ใช่เอาคำถามต่อไปได้ไหมเลยอะไร
Next next next
โอ้
มึงจะรอเหี้ยอะไรล่ะ
เออ เออมีคนมีคนมีคนไหนไหมที่มีอิทธิพลต่อชีวิตมึงมากที่สุด
อิทธิพลในความหมายของมึงคืออะไร
ที่แบบอิทธิพลอ่ะ อิทธิพลอ่ะอิทธิพลไงแบบ
มีความหมายต่อชีวิต
ทำให้ชีวิตมึงอยู่จุดนี้ เออประมาณนั้นแหละ
มึงไง เนี่ยกูตอบมึงนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ยังไงอ่ะ
มึงช่วยกูไง มึงช่วย ภาษาอังกฤษมึงช่วย อะไรหลายๆอย่างกูตอนเรียนดาวรุ่งด้วยกันไง
อิทธิพลเลยอะ
เออมึงก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เป็นอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตของกูเลยนะเว้ย
อืม
แบบพอเขาเรียนภาษาอังกฤษกูก็นึกถึงหน้ามึงอะ
โอ้โหตลกแดกปะเนี่ย
<laughs> พอกูตอบจริงจังมันเอาฮาไว้เหี้ย
เอาเหรออืม
เอากูพูดจริงๆ
น้ำตา อองตัวเนี้ย
แฟน
โอ้เออว่ะแต่แฟนนี่เปลี่ยนชีวิตมึงใช่ไหม
อืม
ไหนเราอธิบายเหตุผลได้ไหม
ฮะ
ขอเหตุผล
เหตุผลได้ไหม
ยังไง
คนที่มีอิทธิพลอย่างนี้ก็เข้ามาทำให้กูรู้สึกว่ากูต้องมี passion มากกว่านี้มีความคิดที่ผู้ใหญ่มากกว่านี้ก็เขาชอบเตือนสติกูเวลากูที่ขี้ลืมบางทีกูเอ๋อไอ้เหี้ยบางทีอยู่กูก็เอ๋อเอ๋อแบบอยู่ๆก็เอออยู่ๆสมองกูไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไงก็โดนด่าเหมือนแม่คนหนึ่งอะที่แบบเตือนสติกูด่าแนะนำนู่นนี่นั่น อย่างเงี้ย
นะ
ไม่แล้วกูยังไม่ได้ฟังของมึงเลย
เด
ของใครอ่ะของกูด้วยอ่ะเออ ไม่มีอิทธิพลนะเออ เอาว่าคนเอาเป็นว่าคนที่มาทำให้กู เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะคือ X
Extension เนาะ
อืมไอ้เหี้ยก็คือ
<laughs>
ex girlfriend อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
มันเอาจริงนะมันทำให้แบบเหตุการณ์ทุกอย่างอะทุกอย่างเลยมันทำให้กูรู้สึกว่ากูโตขึ้นกูคิดอะไรได้หลายอย่างขึ้นการเสียใจอ่ะมันทำให้กูแบบเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นอ่ะเห็นอะไรหลายอย่างได้กว้างขึ้นอ่ะเห็นโลกอะความจริงๆอะไรได้มากขึ้นทำให้กูตัดสินใจอะไรได้มากขึ้น
ใครวะ มึงไม่มึงหมายถึงใครเนี่ย
เฮ้ย ให้กูเออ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  ex girlfriend
อ๋อโอเค กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วโอเค
เนี่ย อืมอืม
ก็
เนี่ย
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดี
อือฮึ
ที่ทำให้มึงได้เรียนรู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตั้งคำถามมาเองเหรอ เอามึงถามก่อนเลย
มึงอยากเสือกมึงอยากเสือกเรื่องใครอ่ะ
มึงมีคำถามไหม
เฮ้ย
แอบ
นี่มัน
อ้าว มา
โม้เรื่องชาวบ้านแล้วเนี่ย
มาอย่างนี้แล้ว
<laughs> ไม่กูหมายถึงว่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
deep talk มาเสือก talk แล้ว
ไม่ ไม่ใช่กูหมายถึงว่า
เออ
ในเราสี่คนเนี่ยไอ้นับไอ้เหี้ยบูมด้วยแล้วกันแบบมึงอยากเสือกเรื่องใคร
อ้าว
มึง อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอย่าสมมติอะสมมติว่ากูอยากถามมึงอะเออมึงนี่แล้ว แล้วแบบตอนเรียนอยู่เงี้ยตอนนั้นกับคนเนี้ยอะไรเงี้ยมึงคิดยังไงรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม
แต่แล้วได้หมดแล้วแต่หรือมึงจะหา
เออ
เอามึง
คำถามมึงเหมือนเดิมก็ได้มากูได้หมดชิลอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมถึงเลือกที่จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยบางสิ่งในชีวิตส่วนตัวของคุณ
เอ้าเรียกเขาเรียกว่าความลับไงเพื่อน
อ่ะเอ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงเลือกที่เปิดเผยเรื่องนี้แต่ไม่เลือกที่จะเปิดเผยเรื่องนั้นนะ
It's a secret
จริง
ไปคิด
ไม่ล่ะ
บางเรื่องมันก็ไม่ควรมันแบบ
เออ
<clears throat> มันบางทีมันเสียภาพลักษณ์เราอะ
อือฮึ
จริง
มันจริงโลกเรามันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องทำเก๊กฟอร์มอะ get เปล่าแบบ
เออ
อืมอืม
ถ้า ห้ามเสียฟอร์มอะเสียฟอร์มให้ใครไม่ได้อะ ฟอร์มให้ใครคนหนึ่งมันอาจจะดูเป็นคนที่ขี้แพ้ไปเลย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางเรื่องที่พูดได้ก็แบบมันดู safe กับเรา แล้วมันก็ดู safe กับคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดู safe กับคนอื่นนี่หมายถึงว่าแบบ เรียกไงวะ พูดไปหรือพูดไปมันก็ ไปกระทบเราอะอะไรเงี้ย
อืม
เพราะเรื่องบางเรื่องมันก็เราก็น่าจัดการมันเองได้อะ
ไม่รู้ก็เยอะเลยวะ
ขอตอบตามมันโตได้ไหม
เฮ้ย
อืมอ่ะแบบนี้ดีกว่าแล้วทำไมแล้วเรื่องไหนทำไมถึงเลือกเปิดเผยเรื่องนั้นคือยกตัวอย่างเรื่องที่มึงเปิดเผยมา
อ้าว
ทำไมถึงเลือกเปิดเผยเรื่องนั้นนะ
เอาเรื่องอะไรดีวะต้อหญิงเหรอ
อืม
ได้เรื่องอะไรก็ได้ก็พูดมาดิ
เฮ้ยตั้งแต่มันอยู่มหาลัยก็
เรื่อง
ก็
กูก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยกูรู้สึกกูทำฟอร์มเยอะด้วยซ้ำอะ
อือฮึ
เพราะกูรู้สึกว่าคนมันมาต่างที่แล้วกูรู้สึกว่าคนแต่ละคนแม่งมันไม่เหมือนกันสักคนเลย
อือฮึ
เออเราเจอสังคมเยอะขึ้นเราก็ได้เจอคนที่ นิสัย บุคลิกที่ไม่ได้เหมือนกันทุกคน
อืม
เออมันก็มีคนที่ดีแล้วก็ไม่ดีกูเชื่อนะ
อือฮึ
เพราะว่ามันก็มีตอนที่กูไม่มีใครห้ามกูเลยอะ
ฮะ
อ้าว
กูจะพูด
เอ้าพูดอยู่
อะไรวะอ้าวมึงพูดอยู่ไม่ใช่เหรอเหี้ยอะไรให้มาห้ามเฉย
มันไม่ มันพยายามจะพามอยู่ กูรู้
อ๋อ
<laughs> มึงเพิ่งคิดได้ ไม่จริงๆก็ที่พูดมาทั้งหมดก็ถูกแล้วแหละส่วนที่เรื่องจะเปิดเผยทำไมถึงคิดว่าเปิดเผยอ่ะเรื่องอะไรวะกูไม่รู้เลย
อืม สัตว์
อ้าว
<laughs> มึงกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูเปิดเผยเรื่องอะไรอ่ะเพราะทุกวันนี้คือกูแบบถ้าไม่นับว่ากูต้องเจอพวกมึงอ่ะถ้าไม่ได้คุยกับพวกมึงนะกูไปมหาลัยอ่ะกูทำตัวแบบแตกต่างมากกว่าตอนนี้อีกอ่ะกูรู้สึกแบบเหมือนกูเป็นอีกบุคลิกเลยอีกคนละคนเลย
อืม อืม เหมือนแบบเจอคนใหม่ๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ ใช่มันไม่เหมือนพวกมึงไงมันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆกูจะไปแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยไปด่ามันอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จริง
มันยังไม่ได้ไง เออแต่พวกมึงกูอะไรอย่างงี้ได้แต่ถ้าแบบด่ากันอย่างงี้มันแบบพวกมึงมันยังไม่ได้ไง
อืม ถ้ากูอะกู
ฮะ
บางทีอะบางครั้งนะกูว่าเปิดเผยเรื่อง X เซ็กเซ็กอืม ใช่ไหมบางทีก็เปิดเผยเรื่องนี้ทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
แต่กูก็คิดว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติอะแต่บางครั้งอะบางครั้งมันก็เยอะเกินไปอะกูไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนั้นก็ได้กูคิดว่ามันควรพับนิดเดียวพอเหมือนกูคุยก็อยู่กับยูโรเนี่ยก็อยู่กับยูโรเนี่ยกูพูดแบบหมดเปลือกเลยไม่มีเหี้ยทุกจังหวะเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคือไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีเหี้ยอะไรเลยคือแบบทุกจังหวะเลย ไอสัตว์
ไอ้คุย
แต่บางคนก็แบบพูดคือบางทีก็แบบบางทีก็พูดนิดเดียวบางกับบางคนอ่ะเข้าใจไหมอืมก็นั้น
ซอฟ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 ใช่ไหม
ใช่
ที่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
อ่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่แต่ลง detail กับมึงอ่ะแปลกสุดละ
อืมไม่มันไม่แปลกมันเยอะไงเราสนิทกันไงแต่ถ้าสมมติกูจะลง
กูทำไปทำไม
detail เรื่องเซ็กกับพวกมึงสี่คนเนี่ยกูก็พูดได้สบายบือเลย
จริงดิ เอาดิรออะไรอ่ะ
เออ แบบกูอยากเย็ดตูดโมเนี่ยนะอย่างเงี้ยเออ
โอเค ต่อข้อใหม่ละไอ้เหี้ย
<laughs>
เมื่อกี้กูเจอคำถามดีอ่ะไปไหนแล้ววะ ถ้ามี มีหนึ่งวันอ่ะหนึ่งวันสุดท้ายอ่ะจะเลือกทำอะไรไม่มีหนึ่งวันจะใช้ชีวิตอ่ะ 24 ชั่วโมงสุดท้ายในชีวิตอ่ะจะเลือกทำอะไร
ฮะ โหถ้ามี คือมันก็เหมือนวันสิ้นโลกปะ
ของตัวเองของมึงคนเดียวคนอื่นจะใช้ชีวิตต่อโอเค
เย็ดตูดมึง
ก็คือมึง
ไป
ถ้าเอาเล่นๆล่ะกูก็เย็ดตูดมึงเหมือนกัน
อ่ะ
กู
แต่ถ้าจริง อืมเอาตัวต่อมาดิ
กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูจะใช้ชีวิตปกติของกูนี่แหละกูจะตายสงบสงบงั้นแหละกูไม่อยากทำให้มันอะไรพิเศษกูรู้สึกว่ามันทุกวันมันก็เป็นพิเศษมันพิเศษอยู่แล้ว
เชี่ย
อยู่แล้ว
เชี่ยแม่งคำตอบแม่งโคตรดี
อ่ะอยู่ด้วย
ของมึงก่อนเลยของ
กูอ่ะ
เออ มากูไวจังหวะสัตว์แม่งไม่เรียงเลยเหี้ย
เออ กูก็ ก็อาจจะถ้าจะทำอะไรพิเศษก็โทรไป บอกลาคนที่สำคัญในชีวิตคนที่
อืม
คนที่ใกล้ชิดในชีวิตอ่ะแค่นั้นแหละ
ก็คือเพื่อนอะไรพวกนี้
อืมใช่
อ๋อ
บอกลาใช่นั่นแหละ
ของกูก็
อืม
ถ้าเพื่อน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 ที่โทรไปบอกไม่อยากให้มึงไปอะ
ไม่อยากให้กูไปหมายความว่าไง
ไม่อยากให้มึงไปเลย หาวิธีดิ้นรนดิ้นรนให้มึงอยู่อย่างเงี้ย
ก็ นะจะทำอะไรได้อะก็มันสุดท้ายแล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้ว
มันจะเป็นพิเศษ
ชีวิตแม่งคือการเดินทางจริงๆนะเว้ยแต่เอาจริงถ้ากู
อ่า
ถ้าตอบกูก็คงตอบเหมือนอาโตว่ะไม่ทำอะไรเลย นั่งทำอะไรเหมือนเดิมเป็นชีวิตประจำวันเลยให้รู้สึกว่าเออถ้าจะไปแล้วก็
อืม โอเค
ไป ไปแบบเงียบๆพอ
อืมคำถามต่อไปนะ
เอาไปไวจังวะ
เออ เอา
เอาไปเลยไปเลยไปเลยบอกว่าคุณนึกว่ามึงมีจะพูดต่อไง
กูจะ เอ่มสิ่งมีสิ่งใดที่ต้องการให้โลกอะเข้าใจเกี่ยวกับตัวมึง
โอ้ เกี่ยวกับตัวกูเหรอ
ขอใหม่ได้ไหม
สิ่งอะไรสิ่งไหนในตัวมึงอะที่ต้องการให้โลกเข้าใจและทำไม
ใบหน้ากูไง
ทำไม
ทำไมวะทำไม
หล่อ
โอ้
โอเค
แค่นั้นแหละ
มันตอบ play safe ว่ะ
อืม แต่กูสอบไปสี่ แต่ไม่มีตังค์
ต่อปีห้า
ใช่
เออ อยากให้โลกเข้าใจอ่ะ
โอเค อยากให้โลกเข้าใจ
ในร่างกายเราอ่ะ
ยังไงก็ได้ถ้ากูอะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า มึงจะพูดเหี้ยอะไรก็ได้อะที่แบบไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้อะกูเข้าใจพวกมึงหมดเข้าใจไหมมึงไม่จำเป็นต้องพูดให้เป๊ะที่สุดอะกูเข้าใจเว้ยมันแบบมึงพิมพ์ผิดอะสมมติอะยกตัวอย่างเรื่องเล็กๆเลย เหมือนยูโรพิมพ์ผิดแบบว่าแบบ อะไรวะ ขอจะแบบขอนอนด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่มึงพิมพ์ผิดว่าขอนวยด้วย
อืม
มึงไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้เว้ยกูเข้าใจแล้วอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหมเออแค่แบบอะไรแค่เนี้ยมึงไม่จำเป็นต้องแก้หรอกไม่ต้องเป็นต้องพยายามให้กูเข้าใจหรอกกูเข้าใจแล้ว
อืม
เข้าใจไหม อืม
สัตว์เหมือนเรื่องจริงเลยว่ะเฮ้ย
อืม
ไม่มีของกูเหรอ อยากให้คนทั้งโลกเข้าใจว่า กูคิดไม่ออก
เอา
กูไม่รู้ว่าจะกูไม่รู้จะให้ใครกูไม่รู้จะให้เขามาเข้าใจในตัวกูอะ
อยากให้
อือฮึ
เอาเรื่องความเก่งมาบอกก็ได้มึงเก่งด้านนี้อยากให้คนรู้ว่ามึงเก่งด้านเนี้ย
แต่ ถ้าเรื่อง ถ้าเรื่องความเก่งอะ
ใช่ใช่
ถ้าเรื่องที่ถนัดที่สุดก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำทุกวันก็คือ
นั่นไงก็ว่าแล้ว
<laughs>
โอเคครับ
มันคือสิ่งที่มันคือสิ่งที่ถนัดที่สุดแล้ว
อย่างอื่นที่มันเอเวอเรสต์นะเว้ย ว่าคนก็ทำได้
อืม
ก็กูไม่รู้ว่ะจริงๆไง
I can leave him alone.
อืม ไม่รู้ว่ะเออคิดไม่ออก เอ้ย
อืม โอเค